โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ เออปื้ม โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดการ์ตูนให้ โอเค ในช่องเราจะมีการส่งแฟนอาร์ตมาให้แล้ว ว่างั้นเถอะ อ่า โอเค ทุกคนจะน่าจะเห็นการ์ตูนอยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะอันนี้มา โอเค เดี๋ยวเราจะเอาภาพไหนดีล่ะ อ่ะงั้นเอาภาพนี้แล้วแล้วกันนะ โอเค ฮะ โอเค โอเค ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยเห็นรูปนี้แล้วใช่ไหม ก็ให้วาดรูปส่งแฟนอาร์ตมาให้เลยก็ได้ โอเค อืม เดี๋ยวใส่ข้อความก่อน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ เออ โอเค ส่งแฟนอาร์ตได้ที่นี่กำลังประมวลผลอยู่ โอเค เออ โอเค รอแป๊บนึง มาละ โอเค ถ้าทุกคนเนี่ย เห็นคำว่าส่งแฟนอาร์ตเนี่ย โอเค ถูกใจไปก่อน <gasps> ถูกใจให้ตัวเองไปด้วย โอเค ทุกคนก็มาเลือกภาพกันเนาะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำแฟนอาร์ตของตัวเองก่อน อ่ะ ส่งไป อ่ะ นี่ มันกำลังโพสต์อยู่ โอเค โอเค ทุกคนเนี่ยสามารถมา เออ ส่งแฟนอาร์ตได้ที่นี่เลย ส่งแฟนอาร์ตได้ที่นี่เลยเนาะ อ่า โอเค อยากส่งแฟนอาร์ตก็ส่งมา เออ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย